ออโรราทุกคนครับผมมันอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า My Singing Monster นะ ใช่ไหมวะ อ่านถูกไหม คือผมเห็นเกมนี้เนี่ยใน TikTok เยอะมากเลย ไอเพลงนี่มันอะไรนะ Just keep your feet on the ground แบบเจอบ่อยมาก ก็เลยรู้สึกว่าแม่งแปลกๆละ Change user นี่คืออะไร มี play แบบ guest Change user สั่ง Facebook แป๊บนึง โอเค ดาวน์โหลด new file ใช่ไหม ผมไม่รู้นะว่าเกมนี้มันเสียงดังไหมนะครับ <laughs> ก็เลยลดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อประสิทธิภาพนะครับผม หน้าปกนี่มีอะไรบ้างไหมเนี่ย ไม่รู้สักอย่างเลย เป็นค่าย Big Blue Bubble ใช่ไหม นี่เป็นค่ายใช่ไหมเนี่ย ทางซ้ายเนี่ย ซ้ายบนนะครับ มุมซ้ายบน Continue Login Download Game Data โหลดนานจังวะ คิดว่าเป็นปกมันเป็นสีเทาๆดำๆอะไรเนี่ย Welcome to the world of my singing monster ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของ my sing monster ร้องเพลงของฉันเหรอวะ <laughs> อะไรอะ Beat Dream Feed Dream เหมือนว่าอะไรอะให้อาหารเขาเหรอ ใช่ไหม Listen to Dream sing อะไรวะร้องเพลงอะ Let first make sure the sound on your device is turned on คืออะไรวะ อะไรอะ Monster you collect อันนี้คือตัวแรกที่เราได้เหรอ Add to your song Let's start with a nigger เอ้ย นอยกิน อะไรอะ น็อกกินอะใช่ไหม buy a noggin อ่านถูกไหมวะ อุ้ยมีหลายตัวเลยว่ะ อะไรบ้างเนี่ย อันนี้อะไร บิ๊กฟุต ยิงวะ <laughs> มันยิงกันวะ บ่อยอะไรอะ บ่อยเหรอ ไอแลนด์สตาร์ท อะไรมันช่างมันก่อน เล่นตามให้มันสอนกัน อ่ะ continue Monster Egg ไข่ปีศาจ Insert in โอ้ย ไม่อยากอ่านแล้วอ่ะ อ่านไปก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดีป่ะ อ๋อ เมื่อกี้เหมือนว่าเราต้องซื้อไข่มันมาใช่ไหม ซื้อไข่ ซื้อตัวมัน แต่ว่าเราต้องรอมันฟักไข่ก่อนประมาณนั้นปะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน Congratulation อ่าฮะ in a reward wait you for let's collect it collect อันนี้คืออะไรวะ ไม่รู้อะ Rename your nick Noigin อ่าฮะ get help Go help your level up and unlock new monster. Let's try alone to give your Noigin a new name. อ๋อฮะ มอบชื่อใหม่ให้นอยกิน Info ชื่อชักนี่หว่า แล้วน้อยกินคืออะไรวะ ใช่ไหมอ่านถูกไหมชัก ก็คือชื่อชักไปเลย ไม่ต้องสนละ อ่าฮะ collect your reward อ๋อฮะ มันเป็นหน้าภารกิจนี่หว่า อะไรอะ tap your level 2 ได้อะไรเนี่ย มัมมอน มัมมอนแหละ เออ อ่านถูก market เกมนี้ไม่เกี่ยวกับอะไรผมไม่รู้นะ แต่รู้แค่ว่ามันเป็นเพลง เมื่อกี้ผมเห็นแตงโมใส่แว่น อ่ะ ซื้อมา มันโหลดนานจังวะ อ่าฮะ Some monster take a อะไรวะ longer to hatch. Let's use a diamond to speed up it. อ่าฮะ เหมือนมันต้องรอแต่ว่าเราสามารถใช้เพชรข้ามเวลาได้เลยใช่ไหมล่ะ ก็ตามที่ผมคิดนี่แหละ อ่ะ วางไป collect Level up. You unlock small breaker small bakery. Wow, a bakery. We should get one. Feeding monster. เออ ช่าง มันแบบให้อาหารปีศาจได้แล้วอะไรเงี้ย เบเกอรี่อะไรวะเนี่ย costume มี costume มีอะไร ดักเชชั่นอ่ะ ถูกปะวะ Charity Start Shop Island มีเกาะด้วยเหรอ and more และอีก และอื่นๆ เออ ช่างมัน มีแค่นี้เอง โบนัส Nursery <laughs> เหรอ Small Bakery มา ก็ซื้อมาละ วางตรงไหนก็ได้ คล้ายๆ Can of Can เลย Now we have a bakery แล้ว เรามีเบเกอรี่แล้วนะ ตอนนี้เนี่ย <laughs> โอเค we make someone อะไร one cookie แหละ เบเกอรี่ คุกกี้ ต้องใช้ตังค์ด้วยเหรอวะ คือมันเป็นเตาเราเอง เราซื้อเตาเพื่อที่จะจ่ายตังค์ให้เตา แล้วก็เราเอามาให้มันกิน ทำไมอ่ะ 4 นาที speed up ได้ ไป M แล้วก็เอามาให้อีนี่ อ่ะ เพิ่ม feed นำนำนำนั่นไง feed อีกเหรอ นำนำนำอ๋อ นี่มัน up เวล up เวลทำไมอ่ะ เราต้องเอามอนไป PVP เหรอ เฮ้ย <laughs> ไม่น่าใช่ละ ให้อาหารให้อาหารเอ้ยรับดีกว่าไม่ใช่ให้อาหาร หมดยังสอน tutorial ได้อะไรเนี่ย ทอยจอยอ้าวคนโฆษณาแล้วแหละจบแล้วแหละ small rock เอามาทำไมอะ small tree เอามาทำไม อะไรอะ ทอยจามเมอร์ใช่แหละ มันมีเพลงด้วยปะ มันจะวนแค่นี้ก็โอเคมี friend ด้วยเหรอเฮ้ย add เพื่อนได้ปะ sell marker มันล่อหน้าล่อตาเราไอ้เนี่ย มันเหลี่ยมไงแล้วเกมนี้มันมีอะไรเล่นอีกไหมเนี่ยนอกจากนั่งฟังปั๊ม ปั๊มปั๊มปั๊มสักอย่างหนึ่งเมื่อกี้ <laughs> มีทำไหม ก็ collect quest ไปเรื่อยว่างั้นเหรอ show all โชว์ทั้งหมดไม่เห็นมีอะไรเลย แล้วคือมันขึ้นอะไรอะหลอนไปเองเหรอลบนี่คืออะไรอ๋อมุมมอง sell ไม่ใช่ marker ออโรล่าทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผม <laughs> เพราะว่า นี่เป็นคลิปที่2นะครับที่ต่อจากเมื่อกี้นะมั่วเคยพูดต้องทำอะไรต่อนะผมจำไม่ได้เลย ต่อจากเมื่อ2วันก่อนเอ้ยเมื่อวันก่อนหรือว่า2วันก่อน2วันก่อน <laughs> ใช่แล้วใช่แล้ว นะครับผมต่อกันเลยเนาะ โอ้ยมันโหลดกดกากบาทก็ออกมานี่เลยว่ะ มันโหลดนานมากเลย ผมไม่รู้นะว่าต้องเล่นไงต่อซื้อตัวต่อไปปะนี่ไง ทอยจัมเมอร์ เจมเมอร์เกมอะไรมันก็ไม่รู้เหมือนกัน มา ซื้อมา250หนี ต้องรอไข่ฟักอะก็รอไปดิรออะไรเนาะก็รอไข่ฟักไง Island นี่มีอะไรบ้างวะอยากเห็น Plant Island ไอ Island เอ้ยนี่ Island อะไรอะ ทรีเบ Island อ่านถูกไหมเนี่ย <laughs> ทรีเบ ทรีเบ Island You are connected จอยเอฟเฟกต์เอาช่างแม่ง close ช่างมันแล้วกันคือให้อาหารแล้วเนี่ยมันจะได้อะไรบ้างทุกคน up level up level ไปทำไมอ่ะผมไม่เข้าใจ อ่ะ up level 2ไปอุ้ยเผื่อให้ตั้งเยอะ เปลืองตังเฮ้ยเผื่อกดหิน Plant Island อันนี้คืออะไรสารกลางบ่ สวัสดีครับอัปเกรดทำไมอ่ะ เกมมันสอนแค่นี้เหรอวะอ่ะนี่ไงมาแล้ว ตัวนี้คล้ายๆเจลลี่บีเลยวะ ขอฟังเสียงมันดิ ช่างมันแล้วกัน <laughs> นะครับ คือเกมมันมีแค่อย่างนี้ปะ ไม่รู้อะ <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ ก็คือไม่รู้ไง200เพื่ออัพวะนี่ ไม่อัพวะ อะไรวะเนี่ย ต้องทำอะไรอีกอะ ใครจะไปรู้ อันนี้คืออะไร 1 2 tier เหรอใช่ไหม เป็น tier ปะ tier 3 tier 4 tier 5 ดาว นี่ตัวอะไรเนี่ย ต้องเวล8ก่อน ซื้อได้อีกรอบหนึ่งเหรอ แล้วจะซื้อมาทำไมเยอะแยะวะ Island Plan กับครูนี่มันคือยังไงวะ stat อ๋อ ไอพวกนี้มันตัวให้ตังค์อ๋อ แล้วยิ่งอัพเวลน่าจะได้ตังค์ป่ะใช่ไหม อันนี้อะไรเนี่ย แล้วมันมีแค่3ตัวนี้เหรอเกมนี้ เอาไม่มีตัวอื่นนี่หว่า เออ มีแค่นี้เหรอ เกมมีอะไรบ้างเนี่ย reward นี่คืออะไร โอเคครับผม <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เส้นทางที่แสนไกล เธอยังจำมันได้หรือเปล่า เราเดินผ่านเรื่องราวมาจนวันนี้ และเพราะมือของเธอ คือตัวแปรทำให้ทุกวินาที